สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับออมมี่ก็จะมาสอนคำศัพท์คำศัพท์หนึ่งครับ ความจริงคำคำนี้นะครับก็เป็นคำที่อยู่ใกล้ตัวมาอยู่แล้ว แต่ว่าบางทีเราอาจจะด้วยความเคยชินเนาะเราอาจจะใช้มันผิด อาจจะเป็นเพราะว่ายี่ห้ออะไรของมันสักอย่างหนึ่งอ่าเรื่องของเราในวันนี้นะครับก็หนีไม่พ้นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับผมอ่านี่ก็คืออะไรอ่าที่สิ่งที่เราคุ้นเคยกันก็คือพวกมาม่านั่นเองที่เราเรียกนะครับ แต่ทุกๆคนรู้ไหมครับว่าถ้าเกิดเราพูดว่าฉันอยากจะกินมาม่าฝรั่งเขาจะรู้สึกตกใจมากเฮ้ยนี่คุณจะกินมาม่าคุณจะกินแม่ของคุณเหรอ เพราะว่าคำว่ามาม่านะครับเป็นคำย่อของคำว่า mother mother ก็คือแปลว่าแม่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่คนไทยพูดว่าเฮ้ยฉันอยากจะกินมาม่าฝรั่งจะตกใจเฮ้ยหันมาควบเลยเฮ้ยนี่คุณจะกินมาม่าแม่ของตัวเองเหรออ่าเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะพูดคำว่าฉันอยากจะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ เราจะต้องใช้คำว่า instant noodles instant noodle อ่าเราอ่าทีนี้เรามาลองแยกคำศัพท์ทีละตัวดีกว่าว่าแต่ละคำนั้นมีความหมายว่ายังไงบ้างนะครับผม เริ่มจากคำแรกนะครับคำว่า instant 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 ครับแปลว่าเร่งด่วนหรือว่าสำเร็จรูปอะไรแบบนี้อ่าส่วนคำหลังนะครับ noodles noodles อ่า noodle นะครับก็แปลว่าบะหมี่นั่นเอง พอคำสองคำนี้มารวมกันก็คือบะหมี่ที่แบบไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากก็คืออ่าเอาใส่น้ำร้อนเข้าไมโครเวฟเสร็จปุ๊บก็กินได้ เขาก็เลยเรียกว่า instant noodle ก็คือบะหมี่สำเร็จรูปบะหมี่ที่แบบกินแบบรีบๆอ่ะไม่ต้องผ่านกรรมวิธีอะไรมาก ก็คืออาหารที่แบบมีความสะดวกในการที่จะรับประทานนั่นเองนะครับ เขาก็เลยเรียกว่า instant noodle instant noodle อ่าส่วนถ้าเกิดเราอยากจะบอกว่าเราอยากจะกินบะหมี่แล้วก็สามารถพูดได้ว่า I would like to have instant noodle. I would like to have instant noodle. I would like to have จุดๆๆก็คือเป็นประโยคว่าเป็นประโยคที่บอกว่าเราอยากจะรับประทานอะไรสักอย่างหรือว่าเราอยากจะกินอะไรสักอย่างถ้าเกิดเราอยากจะบอกว่าเราอยากกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเราก็จะบอกว่า I would like to have instant noodle อ่าไม่ได้บอกว่า I would like to have มาม่านะครับไปบอกไม่ได้ว่าเราอยากจะกินคุณแม่นะครับไม่ใช่อย่างนั้นอ่าเพราะฉะนั้นคราวนี้นะครับเพื่อนๆก็คงจะสามารถที่จะพูดได้ถูกสักทีว่าเวลาที่เราอยากจะรับประทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็สามารถพูดได้ว่า I would like to have instant noodle สำหรับวันนี้นะครับออมมี่ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ